ก็ความคืบหน้านะครับผมของบ้านพังคำหมื่นนะครับ ก็เดินหน้าเรื่อยๆนะครับ ทำงานทุกวันครับ ไม่มีวันหยุด วันนี้นะครับผมเราก็มาได้มาซื้อเหล็กนะครับ ซื้อเหล็กเพิ่มอีก 30 เส้นนะครับ เหล็ก2คูณ2เพิ่มอีก 30 เส้นนะครับ เหล็กก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูบิลนะครับ วันนี้เรา มาเอาอะไรบ้างนะครับ นะครับวันนี้เรามาเอา เหล็กกล่อง2คูณ2นะครับ30 เส้น แล้วก็เหล็กกล่อง3คูณ3 2เส้นนะครับ ลวดเชื่อม3ห่อ ใบตัด10 ใบนะครับ เหล็ก30 เส้นนะครับวันนี้เหล็ก2คูณ2ขนาด 1.5 มิล30 เส้นนะครับ ก็เหล็ก3คูณ3 2เส้นนะครับที่เหลือนะครับอันนี้เป็นเหล็กโครงหลังคานะครับเป็นเหล็กโครงหลังคา เหล็กโครงหลังคาที่เราบอกว่าเราจะได้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เหล็กโครงหลังคา เรื่องเสาเรื่องอะไรเราก็ครบแล้วนะครับ เหลือเหล็กโครงหลังคาเหลือเหล็ก ตัว C นะครับสำหรับยึดสันไทยนะครับอีกชุดหนึ่งยังไม่ได้นะครับตอนนี้เหล็กโครงหลังคาก็ น่าจะครบแล้วครับ ตอนนี้เรามาเอาเพิ่มเติมแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เริ่มถักเหล็กนะครับเริ่มถักเหล็กเรื่อยๆแล้วนะครับ
ไปถามช่างบ้างหน่อยครับทำอะไรครับตอนนี้ ถักอะไรอยู่ครับ
ครับผมดูฝีมือช่างนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ได้2ชิ้นแล้วนะครับผม ถักคอรัดนะครับถักคอรัดตั้งเสานะครับ นี่ก็คือที่เราเท footing เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเหลือแต่หล่อเสาขึ้นมานะครับ นี่ไม้อัด ครับไม้แบบนะครับไม้แบบ ที่เราซื้อมานะครับผม รอหล่อเสาแล้วครับเย็นนี้นะครับผม วันนี้เราก็จะได้หล่อเสาแล้วครับ หล่อเสารอนะครับผม ช่างก็เตรียมไม้แบบไว้รอแล้วนะครับ เท footing เรียบร้อยแล้วนะครับ วันเราสั่งซีแพคมานะครับ วันสั่งซีแพคมาเท 3,700 คะแนนนะครับ2คิวนะครับ 3,700 คะแนน นี่ยาว17 เมตรใช่ไหมครับช่าง
ครับผม
17 เมตรนะครับ
ครับผม
เราต้องถักแบบนี้3ชิ้นนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้2ชิ้นนะครับ นี่ก็เราก็ตีแบบเสาครับแบบเสาเพื่อจะรอปูนนะครับ เราจะเทครั้งละ4ต้นนะครับ เราจะเทครั้งละ4ต้นเพราะว่าแบบนี้ก็จะใช้ได้2ครั้งนะครับถ้าเรา เทแล้วเราปลด เราเอาออกก็จะใช้ได้แค่2ครั้งครับไม่งั้นแบบก็จะแตกนะครับ งานก็เริ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำไปเรื่อยกว่าจะถึงวันยกก็คงเสร็จนะครับงานถักแล้วก็ ทาสีทาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ช่างจะ เชื่อมแล้วก็จะเก็บสีครั้งเดียวจบเลยนะครับ ก็ความคืบหน้านะครับผมของบ้านพังคำหมื่นนะครับ ก็เดินหน้าเรื่อยๆนะครับ ทำงานทุกวันครับ ไม่มีวันหยุด วันนี้ก็ไปซื้อเหล็กนะครับไปซื้อเหล็กมาเพิ่มนะครับเพราะว่าเหล็ก ที่ถักไม่พอนะครับ คือตอนนั้นที่เรากะประมาณก็คือเราคิดไว้ตามราคาคะแนนนะครับตามคะแนนที่เรามี เราประเมินราคาไปเรื่อยๆนะครับ พอเรามีคะแนนปุ๊บเราก็จะคิดราคาเพิ่มมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับอันไหนที่ขาดเหลือเราก็จะไปซื้อมาให้ครบนะครับ ตอนนี้เหล็กหลังคาก็น่าจะ ครบนะครับอาจจะเหลืออีกเหล็กที่ 47 เส้นนะครับ ที่ผมได้บอกนะครับ ผมขาดเหลืออีกอยู่ 47 เส้นนะครับ ก็เสร็จนะครับ ยังขาดเหลือเหล็กที่ เหล็กแปเขาเรียกเหล็กแปครับเหล็กแปสำหรับยิงสันไทยนะครับ 47 เส้นเหล็กหลังคานี้น่าจะ พอแล้วนะครับ อันนี้ช่างก็จะเทเสาให้เสร็จนะครับ4ต้น ขณะนี้ก็กำลังตีแบบอยู่นะครับ ตีแบบเสร็จก็จะเริ่มเทผสมปูนเทเลยนะครับ ช่าง3คนครับ คนหนึ่งตัดคนหนึ่งเชื่อมครับงานเดินได้เร็วมากครับ ดูครับผมดู ขนาดเหล็กนะครับว่า สวยแค่ไหนครับ ตรงมากเลยครับ อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานความฝันก็จะเป็นจริงแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับ คำหมื่นก็จะได้มาอยู่บ้านแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเติมคะแนนเข้ามานะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้น้องสาว น้องบัวตองและก็พี่คำหมื่นได้มีที่อยู่ที่อาศัยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆความฝันจะเป็นจริงได้ก็เพราะ FC ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านที่ร่วมเติมคะแนนเข้ามานะครับ ทุกๆคะแนนของท่านมีค่าและก็มีความหมายสำหรับเรามากๆเลยนะครับ เราครอบครัวคำหมื่นจะไม่มีวันลืมพระคุณของท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับว่างานของเราคืบหน้าไปแค่ไหนแล้วนะครับ ตอนนี้งานก็คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับผมถือว่า เร่งเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงวันที่15ที่จะได้ยกก็คงจะถักเหล็กทำสีอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ